ทุกคนค่ะเชื่อปะสิ่งที่สำคัญที่สุดในร่างกายของเราก็คือน้ำนะคะ แต่มันจะเป็นน้ำเปล่าอย่างเดียวมันไม่ได้ ยุคนี้นะคะ มันต้องมีคอลลาเจนผสมด้วย คือต้องบอกเลยนะคะว่าคอลลาเจนตัวเนี้ยรีวิวเพียบดาราใช้เยอะมากนะคะคอลลาซีค่ะ คอลลาเจนจัดเต็ม หมื่น มิลลิกรัม มีไตรเปปไทด์และ Type ทู ทำงานร่วมกับวิตามินซี สูตรเนี้ยเร่งใสไวคูณสองเลยค่ะ คือทุกๆเช้าหลังตื่นนอนนะคะ วันละซองเนี่ย ผิวเนียนนุ่มเด้งออร่าพุ่งลดรอยสิวแล้วก็เร่งใสด้วยนะคะ แถมยังไม่มีน้ำตาลกินแล้วสดชื่นมากๆ ก็คือต่อให้เจอแดดแค่ไหนก็หายห่วงเลยค่ะ เพราะเราดูแลจากภายในด้วยคอลลาเจนคอลลาซี อย่าพลาดโปรเด็ดนะคะ หนึ่ง กล่อง สิบ ซองเพียง สามร้อย บาท จากปกติ แปดร้อยเก้าสิบ บาท และโปรใหญ่สุดคุ้มซื้อ สี่ ฟรี หนึ่ง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ส่งฟรีเก็บเงินหน้าบ้านไม่มีบวกเพิ่มนะคะ โทรเลย นี่เลยค่ะ